ครับพม่า ชมกันต่อติดตามกันต่อจัดจริงจุยกันต่อเว้ากันต่อพี่น้องครับกับ อี พี สองกับพระท่ากระดาน ผมบ่ฮู้ว่าเก้หรือแท้นะพี่น้องครับผมบ่เป็นเซียน อ่า บางเที่ยเฮาพระแท้ๆจากพ่อจากแม่ขุดมาจากแผ่นดินแท้ๆไปให้เซียนเบิ่งเพิ่นก็ยังว่าเก้ก็มีเด้บางคนว่า เออเอา ก็แล้วแต่สิผู้สิว่ากันไปเนาะอืมเขาก็อยากขายของของเขาเนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา อืม แต่ว่าเฮาก็ศึกษาไว้ครับเพราะว่า พระ หรือว่าวัตถุต่างๆที่คนเฮ็ดมามีอายุเป็นร้อยๆปีเนี่ย ก็คือเป็นวัตถุโบราณพี่น้องครับเป็นศิลปะ เป็นวัฒนธรรมเป็นการสืบทอดอ่า เขาเรียกว่า พระพุทธศาสนา นะครับ พระที่มาที่ไปนะครับ ประสบการณ์พระองค์นี้ก็มีหลาย นะครับ เดี๋ยวสิบอกฟังว่าพระองค์นี้เพิ่นให้ผมมาเนี่ย แต่ก่อนเพิ่นเป็นหยัง <coughs> นะครับ อ่าเป็นหยังพี่น้องครับก่อนที่เพิ่นสิบวชเพิ่นบอกผมฟังจังสิแม่นบ่แม่นอันนี้บอกพี่น้องป้องปายฟังก็สิเสียบ่เสีย ก็แล้วแต่แล้วแต่นะครับอ่าผมก็จะเทจังใดถ้าพี่น้องบ่เสีย ก็บอกกับความสัตย์ซื่อจริงนะครับตามภาษาคนอีสานบ้านเฮา หลวงพี่ตอนนั้นเป็นเป็นหลวงพี่เด้ หลวงพี่เป็นหลวงพ่อนะเอาหลวงพ่อแล้วเนาะอายุหลาย หกสิบเนี่ยก็สิหลวงพ่อนะสมัยก่อนเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนอยู่กาญจนบุรีเนี่ย อ่า เป็นลูก ลูกโทนอืมลูกผู้เดียว เวียกการงานสร้างกับบ่สร้างได้เพิ่นว่านะครับเป็นโอ้ยบ่ลองกองแกงไปพี่น้องเพิ่นว่า หาตะเลืองหาตะเล่าอ่า เป็นตานายเพิ่นว่าเอาไงว่า เรียนบ่เรียนน่ะ พ่อแม่เด้ออุกใจ เอออุกใจคักอืมบักคำผานนี่ก็ได้เพิ่นว่า เออหาตะเลืองหาตะเล่า อืม เป็นนักเลง อ่าพี่น้องครับ เพิ่นว่าพระองค์นี้เป็นของปู่ย่าตาทวด ได้มา อันนี้ผมบ่ฮู้เด้ออันนี้เพิ่นบอกฟังเด้อพระก็สิผมบ่ฮู้สาตัวผมนี่ผมอันนี้ก็ตั้งแต่ปีสี่กว่าล่ะพี่น้องครับรู้จักเพิ่นมา น่าจะได้พระองค์นี้มาประมาณปีสี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดนี่แหละ นะครับตอนจัดรายการวิทยุนะครับเพิ่นให้เฮากะ ปกติเฮาเห็นพระเนาะเพิ่น นั่งสันหรือว่าเพิ่นมาเนี่ยเฮาก็นิมนต์นั่งเพราะว่าถ้าผู้ใดนี่บอกตรงๆว่า ได้ถวายภัตตาหารนะเพิ่น พระสงฆ์เนี่ยได้บุญหลาย อ่าข่อยก็ไปพอดีข่อยก็ พัก อ่าว่าหาได้เข้ารายการวิทยุนี่ ข่อยสิเข้าตอนบ่ายจังซี่ข่อยก็มานั่งเล่นกับหมู่พวกอืมหมู่พวกข่อย หลายทั้งพุ่นนะเรียนหนังสือนำกันเออเลี่ยมพระก็มีเป็นเสียหลายผู้หลายคนก็มีอืม ก็มาหัดเล่นพระกับเขานี่ล่ะ ไปพ่อ ก็เลย เอ่อนิมนต์เพิ่นแล้วก็ ภัตตาเคนนะเคนภัตตาหารนะนะผมแต่โอ้ได้บุญหลาย เอาไปเอามาเพิ่นก็เลยก่อนไปเพิ่นก็เลยเว้า เพิ่นก็เลยเอา พระองค์นี้ให้ บอกว่า เนี่ยพระองค์เนี่ย ให้เขาว่าอันนี้ให้อันนี้ให้โยมเด้อเพิ่นว่าเอาไปรักษาไอ้เฮาก็บ่ฮู้จักพระอีหยังดอกแรกๆอะนะ เออ พอมีอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตเฮาจึงฮู้จักว่าโอ้นี่เป็นพระท่ากระดาน อันนี้แต่ว่าอันนี้พระเพิ่นให้ผมเพิ่นว่าสมัยก่อนนี่ เพิ่นเอาใส่กระเป๋าตลอด อ่าสมัยก่อน นะครับไปไสนี่โอ้คงกระพันคัก เคยถือกลอบยิงก็มีถือกยิงก็มีปืนไทยประดิษฐ์ยิงโอ้โหมันสิย่างพี่น้องอืมลูกแตกอ่ะ ไม่บ่ล่ะลูกซองสั่น ตูมอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องครับจะบอกผมฝ่าฝอยนะมันเป็นเรื่องเล่าที่เพิ่นบอกให้ฟัง อ่ะที่แท้บ่แท้ก็ สุดแท้แต่พี่น้องนะที่เสียบ่เสียแต่ผมก็ อ่ะผมก็ห้าสิบหกสิบนี่ละ ก็ว่ากันไปครับพี่น้องแต่ว่าบ่หัวแท้หรือเก้แต่ว่าเพิ่นบอกฟัง เออ ตอนนั้นนะโอ้แคล้วคลาดหลายอย่างเพิ่นว่า แต่ก่อนนี่ มีมีดไล่ขากันเอาตรงๆนะพี่น้องครับอันบ่ได้บอกว่าความความรุนแรงนะเพิ่นบอกสมัยก่อนนะ ฟัน อ่า ฟันนี่บ่เข้าว่าซั่นเพิ่นว่า ย้อนนี่ล่ะ เพิ่นว่าใจฮ้อนบ่แม่นว่าพระบ่ดีเด้พี่น้องครับพระดีมันก็อยู่ที่ตัวบุคคลนำ อยู่ที่นิสัย สันดานหรือสันดอนของคนเฮา นะครับ อ่าสิเฮ็ดดี คนเฮาพี่น้องป้องปายนะครับ มันคือเฮ็ดอิหยังก็สร้างนะพี่น้องครับก็คือการกินข้าว ผู้ใดเฮ็ดบุญ กินก็อิ่มกินข้าวก็คือได้อิ่มผู้ใดบ่กินมันก็บ่บ่เฮ็ดบุญมันก็บ่มันก็หิวมันก็จ่อย อืมเฮ็ดจังไดได้จังซั่นเพิ่นว่า ปลูกข้าวก็ต้องเป็นต้นข้าว บ่แม่นปลูกข้าวเป็นต้นเล็บแมวมันเป็นไปบ่ได้นะครับพี่น้อง อ้าวเพิ่นว่า เพิ่นก็ประสบการณ์หลายอย่างครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องเกี่ยวแคล้วคลาด อ่าโดน หลายอย่างเพิ่นว่า อ่าเจอ บ่สิเป็น โดนแทงรอบแทงอิหยังเพิ่นก็ว่านะเป็นนักเลงอะนะ นะครับเพราะว่าพระ หรือว่าพระท่ากระดาษนี่สิเป็นทุกรุ่นอิหยังก็สร้างนี่นะพี่น้องครับผมก็บ่ฮู้ว่าของแท้ของเก๊เป็นไปได้ดอก นะครับ ตามพุทธคุณ อ่าพุทธคุณของพระท่ากระดานนี่ สิหนักไปทั้งโค้งกระพัน แคล้วคลาด ก็สิมีเมตตาก็สิมีหมดล่ะพี่น้องครับแต่ว่า ผู้ที่สร้างเนี่ย นะครับสร้างพระ หรือว่าพระท่าท่ากระดานนี่รูปลักษณ์นี่เพิ่นว่าสิเป็น อ่าเขาว่าสิเป็นฤาษีนะพี่น้องครับ เป็นฤาษีนะครับนี่ฮะองค์นั้นก็สิเป็นมวยผมนะฮะบางองค์ก็สิเป็นตะกัวหนักตะกัวบางองค์ก็สิออกสนิมแดงโอ้ยงามด้านหลังสิก็สิมีมันสิมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กอันนี้สิเป็นพิมพ์ปูกูใดพี่น้องครับเอาบ่ทันได้จบจุเดี๋ยวมาติดตาม อี พี สามพี่น้องครับเบิ้งคลิปเบิ้งให้จบด้วยพี่น้องครับเพื่อเป็นการเปิดค่ามองเห็นให้ เอ ไอ ดันพี่น้องป้องไปพร้อมนะฮะเดี๋ยวไปติดตาม อี พี สามครับ